ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ครัวคุณต้น นะครับอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งเป็นศูนย์อาหารที่มีขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็รองรับผู้คนได้จำนวนมากนะครับทั้งฟู้ดคอร์ทร้านอาหารนะครับที่นั่งต่างๆ นะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านและที่สำคัญห้องละหมาดนะครับ
อืม
ด้านหลัง นะครับอยู่ด้านหน้า อยู่ด้านหลังฟู้ดคอร์ทนะครับก็ ทางทางนี้เลยนะครับขวามือ ก็สะอาดสะอ้านมากนะครับก็มาใช้บริการกันได้ นะครับสำหรับคนที่เดินทางไกลนะครับ มาจากภาคใต้นะครับก็ต้องแวะ ประจวบ นะครับ ถ้าลงไปใต้นะครับก็ ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นที่ที่แห่งใหม่ นะครับผมแวะมาก็ประมาณสัก อ่าสี่ห้าครั้งแล้วนะครับวันนี้ครั้งแรกนะครับที่ได้มาตอนกลางวันเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะขึ้นภาคกลางนะครับเป็นกลางดึกนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งบ้างนะครับแต่วันนี้ นะครับเลี้ยวรถเข้ามานะครับมากินอาหารนะครับในตอน อ่ากลางวันเลยนะครับ ก็ สำหรับผู้ที่เดินทางนะครับมา พักผ่อนนะครับมาทานอาหาร นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับสถานที่สถานที่สะอาดมากนะครับก็ เชิญครับ